เพื่อนเห็นอพาร์ตเมนต์ย่านนี้ไหมคะ ย่านนี้นะคะที่พี่คิมพาลูกค้ามาดูนะคะก็อยู่ในเซ็นทรัลเลยนะในตัวเมืองหลวงในเซ็นทรัลเลยนะคะแล้วตรงนี้เขาก็ ประกาศขายนะคะ ตรงนี้เห็นป้ายป่ะ อพาร์ตเมนต์นี้ก็ประกาศขายนะคะ ของธนาคารที่นี่นะคะเขาก็ประกาศขายนะคะแล้วพอดีมันมีอพาร์ตเมนต์ตึกกระจกทางโน้นนะคะถัดไปนะคะ นะคะ7 ล้านกับ4 ล้านนะคะ ตารางเมตรละ 26,000 โคน 26,000 โคนต่อตารางเมตร square เมตรนะคะ ตึกกระจกที่ถัดไปนะคะ อันนี้อยู่ใน downtown อันนี้เป็น second hand นะคะ second hand apartment นะ second hand apartment ก็อยู่ นะคะเป็น second hand apartment นะคะ ถ้าซื้อใหม่ อันนี้ไม่แพงนะคะ อพาร์ตเมนต์ตึกอพาร์ตเมนต์เก่านะคะราคาที่แบงค์ติดไว้นะก็ประมาณ2 ล้านล้าน2 ล้านนะคูณ3ก็ไปนะ ล้าน2 ล้านคน3 2 ล้านกว่าคนนะคะขึ้นอยู่ที่ square เมตรนะคะแล้วเป็นอพาร์ตเมนต์เก่ามือสองนะคะ ไปดูอพาร์ตเมนต์ใหม่นะตึกใหม่ด้านโน้นนะคะตึกกระจกเดี๋ยวพี่คิมกลับหน้ากล้องก่อนเนาะ อยู่ในถนน downtown นะคะ พี่พาลูกค้ามาดู กลับหน้ากล้องแป๊บเดียวนะคะ โอเค นี่อพาร์ตเมนต์เก่านะคะ รุ่นเก่า แล้ว ตึกโน้นอพาร์ตเมนต์รุ่นใหม่นะ ตึกสร้างใหม่ประมาณ 2-3 ปี อันนี้ตึกนี้สร้างประมาณ10 ปี 10 กว่าปี นะอันนั้นตึกใหม่นะคะ ตึกกระจก เห็นปั๊มน้ำมัน ตึกกระจกนะคะ อันนี้แพงนะคะ อันนี้ก็อยู่ใน downtown นะคะอยู่ใน downtown เซ็นทรัล downtown เลยนะคะ เป็นตึกกระจกนะ เห็นชั้น2กับชั้น3นะคะ ที่พี่คิมพา ลูกค้ามาดูนะคะ กลับหน้ากล้องก่อนเนาะ กลับหน้ากล้องก่อนนะ โอเค downtown <laughs> ตรงนี้นะคะ ตึกกระจกชั้น2กับชั้น3นะคะ ชั้น2กับชั้น3ชั้น2นี่7 ล้านกว่านะคะ7 ล้านคูณ3นะคูณเทียบเงินบาทคูณ3 7 3 21 21 ล้านนะคะข้างบน4 ล้านนะคะ square เมตรละ 26,000 โคนนะคะ 26,000 โคนคูณ3เข้าไปนะต่อตารางเมตรนะคะ3 2ก็ตัวแสนกว่าแสนกว่าต่อตารางเมตรนะคะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์สร้างใหม่นะคะ วันนี้ <laughs> ทำหน้าที่นะคะพี่คิมทำหน้าที่ realtor นะคะก็ พาลูกค้ามา แลกเปลี่ยน อพาร์ตเมนต์นะซื้อขายแลกเปลี่ยนอพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วตึกเก่าทางนู้น ตึกเก่าทางนู้นนะคะ ตึกเก่าด้านนู้น เดี๋ยว ทางไหนวะ อันนี้ตึกใหม่อันนี้ตึกใหม่ตึกใหม่นะคะ ก็ เดี๋ยวข้ามถนนไปนะคะปั๊มน้ำมันเอสโซ รถเครื่องวิ่งผ่าน เซ็นทรัลนะคะศูนย์กลางเซ็นทรัล สถานีรถบัสรถไฟสถานีรถบัสรถไฟอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ ไป กลับหน้ากล้องแป๊บเดียว สถานีรถบัสรถไฟอยู่ตรงนู้นนะคะ กลับหน้ากล้องมาหน้าพี่คิมดีกว่าเนาะนะคะก็ซื้อขาย ก็ได้ราคาดีนะคะก็ทำหน้าที่ realtor นะคะ realtor real estate นะคะมันก็ สบายโคตรๆอย่างนี้นะคะ วันดีคืนดีก็จะได้ซื้อพาลูกค้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนอพาร์ตเมนต์นะคะ ลูกค้าก็มีบ้านอยู่ที่ฟาร์มนะคะก็คือแลกเปลี่ยนนะคะแล้วพรุ่งนี้จะติดต่อธนาคารนะวันนี้พาลูกค้ามาดู เนี่ยตึกนี้นะ โอเคเนาะ <laughs> ตึกสร้างใหม่นะคะ ประมาณ 2-3 ปี ตึกนี้ตึกสร้างใหม่ เซ็นทรัลเลยค่ะอยู่ วงจรรอบเซ็นทรัลกลางเมือง แค่นี้เนาะนี่คือการทำงานนะคะการทำงานของระบบ realtor นะคะอสังหาริมทรัพย์เป็นนายหน้าโบรกเกอร์ซื้อขายบ้านและที่ดินเนาะไม่ได้ยากสำหรับพี่กิมเลยนะคะก็วันนี้โชคดีได้มาทำงานแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็พาลูกค้าติดต่อนะคะวันนี้มาเปิดอพาร์ตเมนต์ให้ลูกค้าดู แค่นี้เนาะ bye ทำงานเนี่ย งานคือเงินเงินคืองานเนี่ย นานๆจะได้ลาภก้อนใหญ่มา 2-3 เดือนลาภก้อนใหญ่ 20-30 ล้านก็โอเคนะคุ้มนะ7 ล้านอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะ คูณ3เข้าไป7 3 21 21 ล้านอีกอันหนึ่งนะ4 ล้าน4คูณ3เข้าไป4 3 12ก็12 ล้านตกแล้วเกือบ30เท่าไหร่วะ21กับ10กว่าล้านก็เกือบ50 ล้านเนาะ ทำงานวันเดียวอะ50 ล้านนี่แหละค่ะอยากบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าการทำงานแค่วันเดียว 2-3 ชั่วโมงวันเดียวทำงานแค่วันเดียวคือไม่เกิน5 ชั่วโมงไม่เกิน3 ชั่วโมง ชนหลัก50 ล้านบาทโอเคเนาะนี่คือการทำงานของพี่กิมอยู่ในสแกนดิเนเวียนนะคะเดือน2 เดือน3 เดือนจะมีโปรเจกต์เข้ามานะคะจะมีโปรเจกต์เข้ามาก็ไม่อดตายนะคะ เปิดอพาร์ตเมนต์ขายให้กับลูกค้าครั้งหนึ่งนะคะ2อพาร์ตเมนต์เทียบเงินไทยแล้วเกือบ50 ล้านสุดคุ้มไหมสุดคุ้มนะทำงานเหนื่อยวันเดียวชนหลัก50 ล้านนะคะ50 ล้านบาทโอเคเนาะก็ตกแล้ว7 3 21ก็7 ล้านกับ4 ล้านก็12 ล้านทางนี้นะคะ2อพาร์ตเมนต์12 ล้านทางนี้คูณ3เข้าไปเนาะเกือบ50 ล้าน เหนื่อยครั้งเดียวมันคุ้มนะเพื่อนๆนี่คืออาชีพของพี่คิมนะคะ realtor real estate นะคะอสังหาริมทรัพย์นายหน้าโบรกเกอร์เอเจนซี่โอเคเนาะใครอยากฝากซื้อฝากขายบ้านและที่ดินไม่ว่ายุโรปหรือไทยหรืออเมริกานะคะออเซียนทักเข้ามาเลยนะคะออเซียนแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ <laughs> ประเทศอื่นไม่เอานะคะ แล้วก็ยุโรปติดต่อพี่คิมได้เลยนะคะ มีตัวแทนอเมริกาและออสเตรเลีย แค่นี้เนาะ วันนี้ทำงานทำงานทำงาน เงินเงินเงินเหนื่อยวันเดียวได้50 ล้านเอาไหมมันคุ้มนะ คุ้มนะ นานๆนะเดือน2เดือน3เดือนจะมีโปรเจกต์ใหญ่ ๆ เข้ามาแบบนี้ คุ้มนะ คุ้มมากๆเลย นี่แหละคือ ชีวิตไลฟ์สไตล์นะคะ Freedom Time Lifestyle นะคะ Freedom Economic Freedom Economic Freedom Time Lifestyle Freedom Economic เอาไงล่ะ เนาะแค่นี้แหละ bye bye เจอกันค่ะ เดี๋ยวไปนอนดีใจตีพุง ไปนอนตีลังกาดีใจ ตีพุงตีลังกาก่อนนะคะ เปิดไวน์แชมเปญกินสักขวดหนึ่งฉลองเหนื่อยวันเดียว50 ล้าน สุดคุ้มค่ะ สุดคุ้ม สุดคุ้ม